สวัสดีครับ เรื่องเบาๆเอามาคุยเหมือนลุยถั่ว ดูเป็นเรื่องส่วนตัวหน้าถีบถอง ค่าของใครก็ของใครให้ลองมอง ค่าครูเล็กนับวันต้องร้องระงม คนยิ่งแก่ยิ่งแย่ยิ่งไร้ค่า เป็นคนปู่คุณตาสง่าสม แต่ก็มีหลายๆคนสมปารม ดูน่าชื่นแต่อกตมขมขื่นใจ แก่ตัวมาค่ามากมายมารายล้อม ทั้งทางตรงทางอ้อมล้อมยกใหญ่ ค่ายิ่งมีก็ยิ่งขึ้นบานตะไท เอาแค่เพียงค่าไฟก็พาจน ค่าน้ำมันวันนี้ที่รัฐช่วย ก็พออวยช่วยให้เบาเอาพวงผล แม้จะได้แค่สามเดือนก็พอทน ความยากจนค่อยๆห่างอย่างเกรงใจ ค่าของกินของใช้ จิปาถะ ล้วนเป็นผลเป็นภาระสุดวิสัย เป็นคนไทยด้วยกันช่วยกันไป อยู่อย่างไทยให้อยู่เป็นและเย็นพอ ค่าดูแลร่างกายหลายๆโรค ต้องดิ้นรนจงโกรกถึงบางอ้อ ทั้งภูมิแพ้ดวงตามันมารอ ทุกๆครั้งคงนั่งรอหมอคนเดียว ก็ภูมิใจว่าก่อนตายไม่ไร้ค่า ชีวิตนี้มีราคาจนหน้าเขียว ก็ภูมิใจตรงที่ว่าหน้าไม่หน้าไม่เสียว คนส่วนใหญ่ต่างมีเอี่ยวค่าเหมือนเรา วรกรออนไลน์ ครูเล็กลำปาง สุขเพราะได้ปล่อยวาง สุขเพราะการให้ สุขเพราะมีเพื่อนดี สุขเพราะมีคู่ครองดี แต่อย่าลืมสุขสุดท้าย สุขเพราะสุขภาพดี ก้อนหินหนักแค่ไหน ถ้าเราไม่แบกมันไป มันก็ไม่หนัก คำพูดที่ไม่ดี ถ้าเราไม่เก็บใส่ใจ มันก็ไม่ทุกข์นะครับ